สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านมื้อนี้คนภูคำพามาเลี้ยงงัว บ่ได้มาเลี้ยงงัวซื่อเด้พี่น้อง พามาขุดกระปูน้ำกระปูหลายหลาย เมื่อวานแม่บ้านผมเพิ่นลองขุดเบิ่งโอ้แป๊บเดียวได้หลายมีแต่ตัวใหญ่ๆมันๆพี่น้อง ขุดมาลาบกินสวยนี่ล่ะ เลี้ยงงัวไปน้ำขุดกระปูไปน้ำอ่าเอาบรรยากาศบ้านๆเฮานะพี่น้อง ไป นี่ ไอ้โจโจ้นะครับนี่พามาเลี้ยงไอ้โจโจ้กับน้องอุ๋งอิง นี่ โจโจ้น้องอุ๋งอิงลูกคนละพอ ไอ้โจโจ้น่ะ เป็นลูกพ่อสติงเล่นะครับนะ ส่วนนั่นน้องอุ๋งอิงเนี่ยเป็นลูก พ่ออินทรีแดงนะ นี่อีกโคมหนึ่ง <laughs> อันนี้ไอ้ไอ้โตโน่ไอ้โตโน่ ลูกแม่ออมสิน พามาเลี้ยงนะครับพี่น้องแต่อันนี้เพิ่นก็ขึ้นมากินพูนหมูซุ่มหนึ่งอยู่พูนสาวเบลล่า แม่ตับหวานก็อยู่พุ่นละ ไป เดี๋ยวผมพาไปหาขุดกับไปพี่น้องขุดกระปูน้ำกัน
<laughs> สองบาทเห็นบ่
อยู่เลิกเลิกพี่น้อง <laughs> อยู่เลิกเลิก ไปพี่น้องง่ายไปทางพูนบาทเนี่ย ไปให้ไหน โอ้ล่ะพี่น้องพูนดูค่าคนละบาทเนี่ยมองสิไป ยากับพ่อได้เห็นว่าได้กินอยู่ได้พี่น้อง อาจจะมาเริ่มล่ามหมู่บ้านนี่ เบิ่งบรรยากาศไปน้ำพี่น้อง นี่เป็นภูแบบอันนี้ภูสิมนะครับเด้อหน่อยเนี่ย หน่อยซื้อแม่บ้านผมยางนี่ภูสิม ส่วนพี่ภูคำบกนี่แหละครับสวนภูคำ ที่มาก็คือมาจากภูคำบกนะเพราะว่าอยู่ ใต้ภูคำบกครับติดภูคำบกก็เลยเอิ้นตั้งชื่อสวนว่า สวนภูคำ บรรยากาศเนี่ยเมื่อเช้ากับเป็นบรรยากาศคล้ายๆเมืองหนาวเลยครับเมืองเหนือเลย คล้ายๆเมืองเหนือ มีหมอกมีลมโอ้บรรยากาศดีครับเนี่ยเมื่อเช้า เก่าพูดแล้วพากันเอาเต็นท์ไปกางนอนอยู่เทิงภูนะไปแคมปิ้งกันอยู่พุ่นแล้ว ลูกเมื่อนี่ไปบ่ได้แล้วมีลูกมีหลาน <laughs> มีหลานหน่อย เอาพี่น้องนี่ละโพ้นว่านี่ละเพิ่นว่าเพิ่นเห็นไว้เพิ่นว่าหลายหลายเดี๋ยวหลายบ่หลายเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันพี่น้อง นะมารอหาเบิ่งบาดนี่ โอ้เนี่ย มาขุดใหม่ๆเลยพี่น้อง ไว้หนึ่งหูหนึ่ง
ส่วนอ่ะ
เลิกเลิก
ตัวใหญ่ค่ะที่ไหน อยู่อยู่เลย
โอ้โหหน่อย เลิกเลิกพี่น้อง
เออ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 โอ้ วัดเจ็บ
จนหอดขี้ตม เลิกเลิก โหกระบอกใหญ่จ้อย ได้ได้พอลาบแล้วพี่น้องหาอีกซ้ำกันนี่แหละก็พอลาบแล้วไป เอาพี่น้อง เงานี่มีอยู่สามหูเดี๋ยวให้แม่บ้านโชว์ฝีมือ <laughs> สามหูสิได้จักหูพี่น้อง เอาบ่ลึกตัวละ แต่สิว่ามันหากินง่ายเด้อพี่น้องเอ้ยกระปูก็ได้ นะ มาแล้ว ตัวที่สองบาทนี่ ที่จริงมันมีอยู่สามหูนี่พี่น้อง
อืม
ใส่ความอดทนในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออยากกินของแซ่บก็ได้โอ้พี่หูหนึ่ง เดี๋ยวผมจะมาขุดหูนี่คือสิเป็นตะเลิกดีแท้ พี่หูเลิกเลย เอา
โอ้แค่นี้ดำ
หลายอยู่เด้อพี่น้องปูก็ได้ ดูขุดบ่อเท่านั้นละนะปูแม่แหล่ครับปูแม่แหล่นี่ นี่ปูแม่แหล่ นะนี่หูหนึ่งนี่
โอ้
นี่ขุดเอาแน่นี่
ตัวไหนจะเอาเป็นคน
แม่แหล่ใหญ่พี่น้อง ตกพงเลิกเลยพี่น้องตัวนี้ จุดห้อนน้ำ ปูแหล่ใหญ่แม่ใหญ่พี่น้อง ขอโตขุดปูก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวจังพอกันตอนเฮ็ดแนวกินพุ่นละ ครับพี่น้องครับ ผมว่าพอพอกินแล้วละได้พอกินแล้วไป เดี๋ยวเสียเบิ่งผลงานนะครับ ไปเห็นแนวกิน หิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วไปไป นี่นะพี่น้องผลงาน โอ้ได้หลายได้พี่น้องเนี่ย ถือว่าบ่ธรรมดาได้ขุดแป๊บเดียวนะครับ เอาพี่น้องได้แล้ว เอาซ้ำนี่ก็พอแล้ว ครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยแม่บ้านผมเพิ่นจะไปดองเพิ่นจะไปดองไว้ตำกับตำบักหุ่งว่าซั่นเนี่ยเอาไปดอง ตัวนี้ลาบ หาล่างล่างซะก่อนพี่น้องล่างซะก่อน นะล่างซะก่อนพี่น้อง ล่างมันนี่ซะก่อน แช่ไว้จักข้าว แช่ไว้จักข้าวก่อน ล้างตัวออก มีขี้ตมมีดินเขาก็ล้างออกซะก่อน พี่น้องเฮ็ดคือกันบ่บุนะทางบ้านพี่น้อง ลาบกับปู ลาบมันปูมันลาบกับนี่เนาะเขาก็เอาส่วนที่เป็นมันเป็นน้ำมันไปล้างไปอูนะพี่น้อง ไปอูแล้วก็ตำโมนไปตำซะก่อนซะดอกจังไปอูอูอูให้มันแห้งเลยนะพี่น้อง ให้มันเหลือแต่มันแข็งมัน เราก็จังมาใส่เครื่องปรุงแล้วก็ลาบ นี่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง เอาส่ำใดส่ำหนึ่งก็พอละพี่น้องเอามันหลอดคักบ่ได้ดอกเพราะว่า <laughs> มันจับบ่ได้อย่ามันปากมือ เทน้ำออกมา เดี๋ยวล้างอีกจักน้ำ เดี๋ยวล้างอีกจักน้ำพี่น้อง เอาอีกน้ำหนึ่ง ปูยามนี่สิมันนะพี่น้องมันมันยามนี่ ปูขุดเอานี่มันบ่คือปูที่อยู่ในน้ำนี่ถ้าเป็นปูอยู่ในน้ำมันสิบ่ทันมันนี่พี่น้องมันสิบ่มัน อันนี้ถ้าเป็นปูขุดนี่โอ้ยมันครับ พี่น้องอยู่ทางเมืองนอกเมืองนาก็ อดสาเอาเด้อพี่น้องเด้อสิว่ากินอ่างกันเด้ <laughs> ลาบปูลาบปูสิขึ้นฮอดบ้าน กลับบ้านกลับซองมากก็จังมา หาขุดเด้อพี่น้องนะเอาบรรยากาศบรรยากาศไป หาขุดบรรยากาศไป ให้หมู่เบิ่งทางเมืองนอกเมืองนาพุ่นละ ฮะได้แล้วครับเดี๋ยวผมสิ ทำการตำในพี่น้องบ้านนี่ พอแหลกแล้วเราก็เอาน้ำมาใส่เด้อพี่น้องบ้าน เอาอีกนะ นัวมันเข้ากันอีกจังหน่อย โอ้ยน้ำเหลืองอุยหุยเลยพี่น้อง เหลืองอุยหุย แล้วก็มาเทใส่ตะแกรงในบ้าน เออ มันเป็นมันเลยพี่น้องเนี่ย เห็นเรื่องเหลืองนี่มันเลยเนี่ยมันปู ตำอีกพี่น้องบาดเนี่ย เอาน้ำใส่อีกคือเก่าแหละแต่ว่าบ่ใส่หลายเด้อพี่น้องบาดบ่ใส่หลาย เดี๋ยวกองอีกเทื่อนึงพี่น้องบาทนี่ กองเอากากเงียงออกเทื่อมันมีกากมาลงเนาะพี่น้องกับขี้ตมขี้ดิน หลาย บาทนี้เขาก็ไปอู่เลยบานแม่บาทมันกำลังดังไฟให้
น้ำมันเอาอยู่บัดนี้
ไฟติดแล้วเขาก็ อู่เลยพี่น้องบาทนี่ ปล่อยไว้จนมันบกไปแล้วพี่น้องบานเราจะมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวทานติดพี่น้อง เดี๋ยวมันก็สิค่อยเดือดขึ้นมา ได้บ่หลายได้พี่น้องนี่ ได้วางจัก สองซ้อนท่านเด้ <laughs> เขาก็อาศัยว่าเขาใส่ผักใส่เครื่องปรุงเข้าไปนะครับกินความมัน กินความมันความแซ่บพี่น้อง เอาเริ่มเดือดแล้วพี่น้องเริ่มจับตัวเป็นก้อนเป็นก้อนแล้ว นี่คือมันหมูโอ้ว่าบ่ได้หลายได้หลายพี่น้องมันมันเนาะมันปู ใครมันอ้อมได้เลยเด้เนี่ยเอาผักมาใส่เลยเด้เนี่ย อันนี้เมนูเมนูลาบนี่ต้องเอาแต่ตอนมัน ถ้าเป็นเมนูออมเนี่ยเขาเอาเครื่องปรุงมาลงเลยเด้พี่น้องเนี่ย เครื่องปรุงมาลงเอาผักมาใส่เลยเด้ผักซี่ผักบัวมาใส่โอ้ผักอีตู คักปันยังล่ะพี่น้องถ้ามันออมเนี่ย แขนนะพี่น้อง โอ้ได้หลายอยู่ว่าบ่ได้หลายก็ได้ ผมว่าสิเอาซ้ำนี่แหละพี่น้องให้มันเป็นน้ำจักหน่อยให้มันแหลวจักหน่อยคันเอาแก่นคักหลายมันจะบ่มีน้ำจ้ำนะพี่น้องมันจะจ้ำบ่นัว นะ หาพี่น้องเอาไปปรุงกันเลยบาดนี่ โอ้ได้หลายพี่น้อง ใส่เลย หลายอยู่พี่น้อง อีกหนึ่งอย่างความแซ่บพี่น้อง เมนูกับแกล้มนี่เด้อ ซุ่มที่เฮาตำละ เฮาสิมาทอดเด้อพี่น้อง ทอด ห้อยรสดี ข้างน้ำเดือด นะฮะเอาปูลงไปเลย บ่ได้ทิมยักส่วนนะพี่น้องบ่ได้ทิมยักส่วน ต่อไปนี้ละพี่น้องทอดไปกรอบๆเลย ใส่น้ำปลาพี่น้อง ใส่น้ำปลาลงไป ขาดบ่ได้เด้อขาดบ่ได้ เจ้าแห่งความอร่อย ใส่ได้หลายแซ่บหลาย เอาเผ็ดๆจังหน่อย เอาปรุงเรียบร้อยพี่น้อง ปรุงเรียบร้อย คนเลยบาด คนเลยพี่น้องบาดโอ้ยหอมคักเด้อบาด มาเด้อบาดมากินข้าวน้ำกันมาเนี่ย มาซิม หอม มัน แซ่บ มาเด้อมาเด้อบัด ทางด้านเมนูกับแกล้มเขาเป็นไง โอ้ เริ่มกรอบเริ่มติดกระทะแล้วพี่น้อง อันนี้มันก็สิมามันน้ำน้ำมัน กับเป็นนัวน้ำรสดีพี่น้อง ห้อยรสดี เขาก็เลือกกินแต่แข้งขามันแหละไปกินแต่ขาแต่กามแต่หยังมัน ซุ่มกระดองซุ่มกาบแปะๆเขาก็บ่กินน่ะ เรียบร้อยพี่น้อง แนวกินมื้อนี้ ลาบปูพี่น้องลาบกระปูลาบมันปู ผักกับกับมี ตำบักฮงสมผักพี่น้องใส่ปูดองพร้อมนี่มื้อนี้ แล้วก็มี ทอดกาก ทอดกากที่เฮาตำน่ะ อยากกินตะขามันนะพี่น้องห้อยรสดีไปเป็นเมนูกับแกล้ม มาเด้อมาเด้อ จากน้อยพี่น้องแนวกินข้าวแซ่บ เพียเดียวก็รู้เรื่อง ใส่กับแก้มก่อนเลยพี่น้องทอดดอง อืม กรอบ มันนะครับ มันแล้วสิ คำต้นๆเลยพี่น้อง คำต้นๆเลย คำง่ายๆต้นๆ อยู่บ้านเฮาพี่น้อง บ่มีเงินจักบาทก็อยู่ได้เอาแต่ลงทงลงทา หาอยากหากินน้ำทา น้ำทงน้ำทาเนี่ยละ มันว่าสินอนอยู่เฮือนซื่อๆแล้ว อันนี้ก็เป็นของถิ่มเด้อพี่น้องนะมันของถิ่มเด้อ ของก็ กรอบ อืม กระเทียม กับแก้ม ตำบักหุ่ง ผักอยู่ สมผัก บ้า
ไม่ได้ค่ะ
แต่น่าแซ่บๆพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อกินข้าวกันกูอยู่เมืองนอกเมืองหน้าก็ได้ คน เมืองก่อนลาบกับปูลาบกับปู คำใหญ่ๆเลย ลาบมันปู
มันคักเนาะจะมาสุด
มันครับ นี่มาคุยอีกพี่น้อง ยังออมเดี๋ยวสิออมมือหน้าเมนูหน้าออม บรรยากาศกัน เนาะ ขึ้นมา ตกคะแนนแม่เห็นเดียว ตัวกระตกลวกนี่แล้วเขาแล้วน้ำมาแล้ว เพื่อนกับคนแล้วเมื่อวานนี่แหละ เนื้อแซ่บๆ
ขาก็เจ็บ
ปูดอง คลิปนี้ก็จะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้อง ขอบคุณที่ทุกท่านนะครับนะขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ได้รับ ชมคลิปใหม่ๆต่อไป คลิปหน้าที่พาไปหยัง จังอัน ติดตามเบิ่งนะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวกินข้าวก่อน ลาบกับปูแซ่บแซ่บ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณครับ
ที่ไม่ ที่ไม่มันไม่ดัง